สวัสดีครับ ผมส้วมสุขพัฒน์โลวัชรินทร์นะครับ นี่คือ beartai Inside นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจอกับ 10 เรื่องราวสุด Inside ของ Benedict Cumberbatch
The multiverse, it's dangerous. I could use an Avenger.
Benedict Cumberbatch เป็นคนที่ชื่อยาวมาก เขาเกิดวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 1976 มาพร้อมกับชื่อเบเนดิกต์ ทิโมธี คาร์ลตัน คัมเบอร์แบช แต่เขาชอบให้ทุกคนเรียกเขาว่าเบน เป็นคนที่มียีนกลายพันธุ์ในตัว รีวายหรือเปล่า หรือลี หากใครเป็นแฟนคลับของ Benedict Cumberbatch นะครับ คุณจะสังเกตว่าดวงตาของเขาเนี่ยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ซึ่งมันเกิดมาจากความผิดปกติของดวงตาของเขาครับ ที่มียีนกลายพันธุ์ ซึ่งมันเป็นโรคหายากที่ชื่อว่าโรค heterochromia ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดวงตาเขาเปลี่ยนสีเนี่ยไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ เป็นคุณชายไฮโซในตระกูล high profile ต้องบอกว่า Benedict Cumberbatch เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เพราะว่าตระกูลพี่แกเนี่ย high profile สุดๆนะครับ โดยต้นตระกูลของเขานะครับก็คือคุณอับราฮัมแพรรี่คัมเบอร์แบชนะครับ เป็นนายทาสผู้มั่งคั่งในจาเมกาครับ นอกจากนี้นะครับ ลูกหลานรุ่นต่อๆมาของเขานะครับ ก็ยังเป็นชนชั้นสูงในลอนดอนนะครับ จนมาถึงรุ่นพ่อแม่ของเขานะครับ ทิโมธีคาร์ตันและวันด้าเวนแทมนะครับ ก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วย เรียกได้ว่ามีสายเลือดการแสดงไหลเวียนอยู่ในตัวเขาอย่างเข้มข้นเลยครับ ฉายแววการแสดงแต่เด็ก ในวัยเด็กเบเนดิกเคยเข้าโรงเรียนผู้ดีอย่างโรงเรียนฮาโร่ซึ่งเขาสามารถฉายแววการแสดงได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีเลยทีเดียวนะครับ โดยอาจารย์สอนการแสดงถึงกับเรียกเขาว่า the best schoolboy actor นักเรียนชายที่แสดงได้ดีที่สุด เบเนดิกเป็นคนอินดี้ใช้เวลา gap year เป็นครูสอนภาษาอังกฤษในวัด เบเนดิกนะครับหลังจากจบจากโรงเรียน Harrow School แล้วนะครับเขาใช้เวลา gap year นะครับไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในวัดที่อินเดียนะครับซึ่ง 5 เดือนนี้เองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาเนี่ยได้ศึกษาพระพุทธศาสนา และซึ้งในรสพระธรรม สาธุ พ่อแม่ของเขาไม่เคยอยากให้เขาเป็นนักแสดง ความจริงแล้วนะครับพ่อแม่ของเบเนดิกนะครับไม่เคยอยากให้เบเนดิกเนี่ยเจริญรอยตามพ่อแม่ของเขาเลย เพราะจริงๆแล้วนี่พ่อแม่ของเขาอยากให้เบเนดิกเนี่ยเป็นทนายความก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะครับจนเบเนดิกเนี่ยเกือบใจอ่อนแล้ว แต่ท้ายที่สุดนะครับ Benedict Cumberbatch ก็มาเป็นนักแสดงอยู่ดี และพอได้เป็นนักแสดงนะครับก็ไม่ให้เขาใช้ชื่อ Benedict Cumberbatch ในวงการอีก ไม่ใช่เพราะว่านามสกุลเขาดังเกินไปหรอกนะครับ แต่เพราะว่าต้นตระกูลของเขาเนี่ยเคยเป็นนายทาสก็เลยกลัวว่านามสกุลคัมเบอร์แบชเนี่ยจะทำให้ลูกหลานของคนที่เคยเป็นทาสเนี่ยไม่พอใจได้ แต่พี่แกก็ไม่แคร์ครับ ไม่เปลี่ยนจะใช้ทำไม Benedict Cumberbatch เคยเกือบโดนลักพาตัวจนเกือบตาย เฮ้ย ในปี 2005 นะครับก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญนะครับกับชีวิตของเบเนดิกต์นะครับตอนนั้นนะครับเขาถ่ายหนังอยู่ที่แอฟริกานะครับและในคืนหนึ่งเขากำลังขับรถอยู่กับเพื่อนของเขาอีก2คนนะครับแต่ยางรถเกิดแตกเขาก็เลยลงไปเปลี่ยนยางรถนะครับทันใดนั้นนะครับโจรที่ซุ่มตัวอยู่นะครับก็มาจับตัวเขาและเพื่อนของเขานะครับเอาไปใส่หีบหลังรถตอนนั้นนะครับเบเนดิกต์คิดว่าตัวเองตายแล้วแน่ๆนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้โจรเนี่ยเอาหีบที่ใส่ตัวเขาอะทิ้งไปไว้สักที่หนึ่งและหญิงสาวชาวบ้านนะครับดันมาเห็นหีบนั้นและเปิดหีบออกมาเขาก็เลยรอดชีวิตครับสุดท้ายแล้วนะครับรอดชีวิตได้แม้จะโดนขโมยรถและก็ทรัพย์สินไปโชคดีมากๆครับ BBC ไม่ได้วางตัวเบเนดิกต์มาเป็นเชอร์ล็อกตั้งแต่แรก ในช่วงที่ BBC จะสร้างซีรีส์เชอร์ล็อก BBC จินตนาการไว้ว่าเชอร์ล็อกในเวอร์ชันนี้จะต้องเป็นผู้ชายสุดเซ็กซี่น่าดึงดูด ซึ่งเบเนดิกต์ไม่ใช่ตัวเลือกที่ BBC มองหาแต่แรกหรอกครับ แต่ท้ายที่สุดด้วยความมุมานะของเบเนดิกต์ที่ลงทุนอ่านเชอร์ล็อกโฮมทุกเล่มและตีความเชอร์ล็อกโฮมในแบบของตัวเองพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่สุดและสร้างชื่อเสียงจากบทนี้ไปทั่วโลกเลยครับ เบเนดิกต์เป็นเจ้าพ่อ Fanfiction Fanfiction คืออะไรก่อน Fanfiction คือเรื่องที่แต่งโดยแฟนบทประพันธ์โดยใช้ตัวละครเดิมแต่ว่าแต่งเรื่องใหม่ ด้วย character ของตัวละครที่เบเนดิกต์เล่นในเชอร์ล็อกนะครับมีเคมีที่เป็นคู่วายกับหมอวัตสันนะครับซึ่งรับบทโดยมาร์ตินฟรีแมนนะครับจึงมีคนจับเอาเขามาจิ้นวายอยู่บ่อยครั้งมีรายงานว่าตั้งแต่เชอร์ล็อกเพิ่งเริ่มฉายมีคนจับเขามาทำแฟนฟิกถึงกว่า100ล้านคำแล้ว เขาเคยปฏิเสธบท Doctor Strange หลังจากที่เบเนดิกต์นะครับเป็นที่รู้จักนะครับและกวาดรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง The Imitation Game นะโลกทั้งโลกก็รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่เล่นได้ทุกแบบทั้งสาย mainstream แล้วก็สายรางวัลและหลังจากนั้น Marvel ก็ประกาศสร้างหนังเรื่อง Doctor Strange พวกเขาก็ยกหูโทรหา Benedict Cumberbatch ทันที แต่ในระหว่างที่เจรจากันอยู่นั้นเบเนดิกต์ก็กลัวว่าภาพลักษณ์ตัวละครของ Doctor Strange จะดูล้าสมัยและไม่เหมาะกับเขาซึ่งตารางการถ่ายหนังของ Doctor Strange ก็ดันไปตรงกับคิวละครเวทีที่เขากำลังต้องเล่นพอดีเบเนดิกต์จึงปฏิเสธบท Doctor Strange ไปอย่างเลี่ยงไม่ได้แม้ว่า Marvel จะติดต่อนักแสดงคนอื่นเผื่อไว้แต่พวกเขาก็รู้สึกว่าไม่มีใครเหมาะจะเป็น Doctor Strange ได้เท่ากับ Benedict Cumberbatch อีกแล้ว Marvel จึงยกหูโทรหาเบเนดิกต์อีกรอบหนึ่งและคราวนี้พวกเขาก็ได้คุยกันอย่างเปิดอกมากขึ้นโดย Marvel สัญญาว่า จะไม่ทำให้ตัวละคร Doctor Strange ดูล้าสมัยทางความคิดอย่างที่ Benedict Cumberbatch กังวล ในที่สุด Benedict Cumberbatch ก็ตอบตกลงเล่น Doctor Strange หรือว่าบทหมอแปลกนะครับ โดยทาง Marvel เนี่ยยอมเลื่อนคิวถ่ายหนังไปครึ่งปี เพื่อให้เบเนดิกเนี่ยเล่นละครเวทีเสร็จเสียก่อนนะครับ และนี่แหละครับคือที่มาของ Doctor Strange ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ Benedict Cumberbatch และนี่คือ 10 เรื่องราวสุด Inside ของ Benedict Cumberbatch ฟังแล้วเป็นไงครับ ทึ่งสนุกแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ในครั้งหน้านะครับ คุณอยากให้เราเนี่ยไป Inside กับใครที่ไหนอย่างไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม แต่ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง beartai BUZZ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมส้วมสุขภัทรโลวัชรินทร์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยอยากได้ป๊อปคอร์น